เปรม
ลืมบอกลืมบอกอ่าเนี่ยนะสมมุติว่าถ้าโจทย์มันไม่ได้บอกว่า อันนี้เวลาที่ศูนย์ศูนย์นะไอ้เหี้ยเอ้ยแบตชาร์จแบตก่อนแป๊บนึง
อ๋อถ้าถ้าสมมติว่ามันมันไม่ใช่เวลาศูนย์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 ก็ให้เอาชั่วโมงไปบวกเวลานั้นใช่ปะ
ใช่ใช่ก็อย่างเช่นว่า ก็อย่างเช่นว่าสมมติมันครบรอบ สมมติตอนเที่ยงถูกไหมก็เออเอาไปบวก เอาชั่วโมงนั้น เอาไปบวกกับกับไอ้นี่ไง
ก็คือบวกบวกหนึ่งวันเลยใช่ป่ะ
กับ กับไอ้เนี้ย ที พี อ่ะ
คือคือ ที พี อ่ะยังไงก็เอาเอามาบวกใช่ไหม
ฮะหมายถึงอะไรอ่ะ
ไอ ที พี new อ่ะก็คือยังไงก็ต้องก็ต้องมาบวก
อ๋อใช่ใช่
ใช่
กับตหนึ่งวันตลอดถูกป่ะ
อ๋อไม่ไม่ใช่บวกกับยี่สิบสามห้าหกหนึ่งห้าตลอดนะ
ไม่ใช่อัน
อ๋อ
ไอไอ้นั้นนะคือเวลาเวลาที่โคจรรอบโลก
นี้ไม่ใช่นะ ใช่ใช่
ไอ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 ยี่สิบสามอ่ะคือโคจรรอบโลกอ่ะแล้ว ที พี new อ่ะหาทำไม
ใช่ ก็ที่มันจะไปโคจรไปถึงจุดนู้นต่อไปไง
ไปคือกลับมาที่จุดเดิมใช่ไหมหรือว่าไปอีกมุมหนึ่ง
ครับต่อไป ไม่ไม่กลับไป ไปที่จุดอะไรนะจุดเพอริจี้อะไรนะ
อ๋อคือไปที่จุดที่เรากำหนดตอนแรกใช่ปะ
ใช่ที่มันเวลาศูนย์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 อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่นะ เอาแป๊บนึงกูเขียนได้ละ
กูกู get ละกู get ละ กู get ละ
นี่นี่นี่ฟังพวกมึงฟังกูอันนี้นะสมมุติไอ้เหี้ยไม่สมมุติหรอกอ่ะนี่ไงอ่ะอ่าสมมติตอนเนี้ยเราเทียบเวลาที่สิบสี่ศูนย์ศูนย์ถูกไหม
เออ
เออแล้วเราหาค่า t คือความเร็วที่ดาวเทียมหาค่า t ตรงนี้นะความเร็วที่ดาวเทียมโคจรครบหนึ่งรอบถูกป่ะ
เออ รอบโลก เออ
t เป็นอ่ะครูสมมติให้เป็นสิบห้าชั่วโมงสามสามสิบหนึ่งมิลนะ
เออ
เข้าใจไหม
เข้าเออเข้าใจ
เสร็จแล้วเราหาหาค่า ที พี ตรงนี้เห็น ที พี ตรงนี้ไหม
เห็นเห็น
หาค่าที พี ตรงนี้มา
อ่า
หามาแล้วว่าเป็นลบสองชั่วโมงสามสิบมิล
เออ
เราอยากรู้ว่า ที พี หมายเท่าไหร่ถูกป่ะ
เออ
ก็คือเราเอาเวลา สิบสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะไปบวกกับอันนี้เวลาที่โคจรหมุนรอบโลกตรงนี้เราอยากรู้ว่าดาวเทียมหมุนครบรอบตรงเนี้ยกี่โมงก็คือไปบวกถูกป่ะ
เออ
ยี่สิบเก้าชั่วโมงถูกไหม
เออ
สามสิบหนึ่งมิล
สามสิบนาทีเออเออ
แต่แล้วเนี่ยมันห่างกันลบสองชั่วโมงคือเอาไปลบไงกลายเป็นยี่สิบเจ็ดชั่วโมงเท่าไหร่วะหนึ่งมิล เข้าใจไหมก็คือผ่านไปอีก ตีสาม เท่าไหร่วะ
ตีสามหนึ่งนาที
เออตีสามหนึ่งนาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอกูดูช้าตอนแรกคือสิบสี่ศูนย์ศูนย์สิบสี่ศูนย์ศูนย์คือ
นั่นแหละ
ที่กำหนดตอนแรกใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้ว
คือ เวลาที่เราเราเห็นบนโลกอะ
เสร็จ
เวลาสิบสี่ศูนย์
เออ อ๋อเราเห็นดาวเทียมบนโลกตอนสิบสี่ศูนย์ศูนย์
ใช่
แล้ว แล้วเราก็หาหาหาความโคจรของโลกเอ้ยโคโคว่าดาวเทียมอะโคจรกี่หนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
แล้ว เราหาว่า วงโคจรของดาวเทียม ใช่
ใช่ไหมแล้วเราไปบวกกับเวลาที่เราเห็น
ใช่ถูก ใช่นี่บวกอันนี้
แล้วก็ไปลบกับ ที พี ที่เราหาใหม่
ใช่
โอเคกู get ละ
อืม มีใครงงไหม
สามชั่วโมงหนึ่งนาทีนี่คืออะไรเนี่ย
เวลาที่ผ่าน ที พี ใหม่ไง ที พี new
เพราะเพราะว่าหนึ่งวันมันก็กลับมาที่เดิมไงอันนี้มันเกินมายี่สิบสี่ชั่วโมงไงใช่ปะ
อืมใช่ก็เหมือนนี้อ่ะเหมือนนี้ มันคิดเวลาศูนย์ศูนย์ถูกไหมอ่ะศูนย์ศูนย์ ศูนย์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 ถูกปะ ดาวเทียมวงโคจรรอบโลกใช้เวลายี่สิบสามชั่วโมง ห้าหกมิล สิบห้าจุดหกวินาทีแต่ ที พี ที่เราหามาตรงเนี้ยเห็นปะเป็นลบถูกปะ อันนี้เราบวกนะบวกกัน
เออ
ก็ได้นี้ก็เอาไปลบกับ ที พี ที่เราหามาได้ ตรงนี้
อ๋อกูกู get ละกูเข้าใจ
เข้าใจไหม เอออันนี้ง่ายๆ
ไอ้สามสามชั่วโมงหนึ่งนาทีนี่มันคืออะไรมันเป็นเวลาเหรอหรือมันเป็นอะไร
เป็นเวลาที่ดาวเทียมผ่านจุดเพอริจี้ใหม่
ที่ เป็นเวลาหรือเป็นระยะเวลา
เวลาเลย
คือเวลาตามนาฬิกาบ่ายสองสามเลย
เวลาตีสามหนึ่งนาทีเลย เข้าใจไหม อันเนี้ยครู ถ้าเป็นกูอ่ะครูก็ไม่บอกที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หรอกครูอาจจะบอกที่เวลาอ่ะสิบสองศูนย์ศูนย์เนี่ย ว่า
อืม
ว่าดาวเทียมมัน อีกว่าดาวเทียมจะผ่านจุดเพอริจี้ กี่โมงก็อย่างที่กู บอกในข้อนี้คล้ายๆกัน
ไอ้สามชั่วโมงหนึ่งนาทีนี่มันคือสามชั่วโมงหนึ่งนาทีหรือมันเป็นตีสาม
ก็คือเราเอา ก็คือเอาง่ายๆนะ คือ คือเราเอา เวลาที่เราวัดวัดสิบสองศูนย์ศูนย์
ในพิเศษวะพิเศษ
ไปบวกกับ เวลาที่ ดาวเทียมโคจรรอบหนึ่งรอบ
แต่แต่ข้อนี้นี่มันให้เวลาตรงจุด
บวกนี้
เพอริจี้มาใช่ปะ
ไม่ให้ดิ
ไอ้ศูนย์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 อ่ะ มันอยู่ตรงจุดเพอริจี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่
ตรงจุดนู่นเลยจุดที่วัดเนี่ย
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไม่ได้เป็นเวลาที่จุดเพอริจี้นะ เป็นเวลาที่เราเห็นดาวเทียมคือเราเห็นดาวเทียมตรงเนี้ยตอนเที่ยงคืนพอดีเป๊ะเลย
จุดที่วัดไง
ที่ที่มุมตรงนี้เท่าไหร่ที่โจทย์บอกมามุม
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดนะนี่ไง
เออ
เออเนี่ยที่เวลาศูนย์ศูนย์ศูนย์ตรงเนี้ย เวลาทีเนี่ย
เห็นยี่สิบแปด
ที่เราหา ที พี ตรงนี้ ที่เป็นลบเพราะว่าเราหาย้อนกลับมา
มันผ่านมาแล้ว
ว่ามันผ่านไปแล้วกี่ชั่วโมง แต่เนี่ยมันผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงถูกป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ ที พี เก่าก็คืออะไรประมาณ ห้าทุ่มป่ะ ประมาณสี่ทุ่มนิดๆสี่ทุ่มหกนาที
ใช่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  ใช่
ที่มันผ่านมาแล้วไงสี่ทุ่มหกนาที เข้าใจไหม
มันเป็นตีสามได้ยังไงวะ
มันเป็นยี่สิบเจ็ดไงแล้วมันหนึ่งวันนะมันมียี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วจากสิบสี่ศูนย์ศูนย์เพิ่มไป
เออไม่เออมันคือโจทย์ใหม่มันคือโจทย์ใหม่
สิบสี่ศูนย์ศูนย์เพิ่มไป ยี่สิบเก้าชั่วโมง
โจทย์ใหม่โจทย์ใหม่ โจทย์สมมุติโจทย์สมมุติ
มันมันไม่ได้ควรจะเป็น เอ่อ สิบหนึ่งศูนย์ศูนย์หรอวะ
โจทย์สมมุติไง
คือรอบหนึ่งอ่ะมันใช้สิบห้าชั่วโมงถูกไหม
ใช่
แล้วไอ้เนี่ยไอ้สองชั่วโมงเนี่ยคือมันผ่าน
อ่า
มันผ่านพูลที่
โอเคโอเค
ไม่
มาสองชั่วโมง
ใช่
อืมก็เลยเหลือ
เมื่อกี้เปรมมัน
เวลาที่เหลือมัน
เปรมมันสมมติที่บ่ายสอง
เวลาที่เหลือเนี่ย
ใช่สมมุติที่บ่ายสองไง
เวลาที่เหลือที่มันจะไปถึงทีพีคือสิบสามแล้วก็สิบสามมาบวกกับสิบสี่จะได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดชั่วโมงแต่วันหนึ่งอะมันมียี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็เลยได้ตีสามไงถูกป่ะ
ใช่
อ๋อ
คือคือกูกู กูให้เป็นเส้นตรงอ่ะแบบว่าดูแบบดูภาพเป็นเส้นตรงอ่ะมันจะดูง่าย แล้วค่อยมาแบบอะไรอะเขาเรียกไงวะบอกไม่ถูก
ภาพวงกลม
เออมึงต้องจินตนาการหน่อยอ่ะ
มึงอย่าคิดมากดิคิดนิดเดียวพอแค่มึงหาเวลามาได้เป็นติดลบใช่ไหมแล้วก็เอาไป
เออเฮีย
อ่าอ่า
รวมกับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่า
กับเวลาหมุนรอบโลกอ่ะยี่สิบสามชั่วโมงอ่ะแล้วก็เอามาบวกกับเวลาที่ที่เราเจอดาวเทียมครั้งแรกแค่นั้นแหละ